สวัสดีครับ วันนี้นะครับสำหรับอ่ะสายแคมปิ้งแล้วกัน นะครับ มีโคมไฟ แอล อี ดี นะครับมันแนะนำแล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมซื้อสั่งมาจาก ประเทศจีนนะครับ ยี่ห้อนี่เลย West Biking นะครับ จริงๆมันจะมีรู้สึกจะเป็นสามสีมั้งนะ อันนี้ก็จะเป็นออกสีออกเขียวๆอะแล้วก็จะมีสีฟ้า แล้วก็จะมีสี ดำนะครับ แต่อันนี้คือผม มันจะออกมาเป็นสีเขียวทหารเนาะจริงๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะมีมาให้เนี่ยก็จะมีตัวไฟฉาย นะครับ แล้วก็หมวก แล้วก็จะมีขาตั้งนะครับ แล้วก็จริงๆน่าจะมี สาย ยู เอส บี ซี เอาไว้ชาร์จแบตนะ แต่ว่าผม ทำหายไปไหนแล้วไม่รู้นะครับวันนี้ จะมา แนะนำแล้วกันว่ามันใช้อะไรยังไงบ้าง มีกี่โหมด มันทำอะไรได้บ้างนะครับผม ในเบื้องต้นเรามาดูก่อนเลยวัสดุนะครับ ก็เป็น พลาสติกธรรมดานี่แหละนะครับ แต่ว่าตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ย เหมือน จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นยี่ห้อชื่อยี่ห้อโกซีรีที่มัน เอ้ยหรือว่าโกซีโร่นั่นแหละ มันน่าจะมียี่ห้อหนึ่งที่เป็นยี่ห้อโกซีโร่นะ แต่ผมจำยี่ห้อไม่ผิด อันนั้นก็คือราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เลย เอ่อเห็นอันนี้มันถูกกว่า ก็เลยเอาเนี้ยมาลองใช้ดูนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมีของแต่งมาให้ครบหมดเลยนะครับ ของแต่งของมันเนี่ยก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ย ที่ยี่ห้อตัวแพงนั้นเขาไม่มีมาให้ก็คือจะเป็นตูดแม่เหล็ก นะครับ ตูดแม่เหล็กเนี่ยจะไม่มีมาให้นะครับ อันเนี้ยคือเป็นตูดแม่เหล็ก นะ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ มันมันฟิกมาเลยนะ เอาออกไม่ได้นะครับเนี่ยผมเทสให้ดูนี่คือแม่เหล็กแม่เหล็กจริงๆ ติดอย่างนี้เลย นะครับ ติดแน่นด้วยติดแน่นพอสมควรไม่นอตไม่พอสมควรอะติดแน่นเลยอะนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ นี่เลยมันเป็นยางเป็นยางตัวเนี้ย จริงๆมัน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 ถอดได้ เนี่ยมันมันถอดได้ อืม เออแต่มันค่อนข้างแน่นอะคือผมไม่ถอดแล้วกันคือจริงๆจริงๆแล้ว จริงๆแล้วถ้ามันถอดมันก็จะจะเป็นเหมือนไอ้ยี่ห้อตัวแพงอะ เอาว่าผมถอดไม่ไม่ไม่ถอดแล้วกันขี้เกียจถอดมันค่อนข้างแน่น นะครับ อ่ามันก็ใส่ไว้ที่เดิมนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือจะมีที่ชาร์จ จะมีหัว Type C อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะมีที่ห้อยที่ห้อยเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะมีมาให้เกือบอ่าที่เป็นสไตล์ โคมไฟแบบนี้น่าจะมีกันทุกยี่ห้ออยู่แล้วนะครับ ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูการใช้งานบ้างนะครับ เนี่ยเราจะเห็นการใช้งานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ สามโหมด นะครับ ก็คืออันดับแรกเลยนี่ตรงนี้คือสวิตช์นะ สวิตช์ กดหนึ่งทีครั้งแรก อ่าจะเป็นเหมือนไฟฉาย อันนี้ไฟเนี่ยจะออกเป็นโทนสีส้มนะครับ หรือสี warm นะครับโหมดต่อไป อ่าอันนี้ก็จะเป็นโหมด โหมด โคมไฟละ อ่า เป็นโหมดตะเกียงอืมซึ่งถ้าเราดูกันดีๆในนี้จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณอ่าอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ดวงมีไฟ แอล อี ดี อยู่ในนี้สี่ดวง นะครับแล้วก็จะสามารถหรี่ได้อีกหนึ่ง step กดอีกหนึ่งที ชึบหรี่เนี่ยก็คือดับไปครึ่งหนึ่งก็คือดับไปสองดวง สว่างอยู่อีกสองดวง นะครับก็คือดับดับครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของของตัวมัน นะครับทีนี้เรามาดูกันว่าที่ผมอ่านมาเนี่ย มันชาร์จแบตเนี่ยใช้เวลาชาร์จอยู่ประมาณสามชั่วโมงใช้งานจริงได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง อันนี้คือในสเปคนะแต่ว่าคือผมอะไอตัวนี้คือใช้จริงมาหลายครั้งมากแล้วแล้วก็ไปต่างจังหวัดกันมาหลายครั้งก็ถือว่าโอเคเลยอะอยู่ได้ทั้งคืนต่ำๆมีสี่ชั่วโมงขึ้นไปไม่หมดแน่นอน ทั้งคืนผมใช้เนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยคือเห็นไหมเลเวลมันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ผมใช้ทั้งคืนเนี่ยคืนเดียวเนี่ย ดับไปเต็มที่นี่คือสองดวงนี่คือเปิดตั้งแต่หัวค่ำยันเกือบเช้าอ่ะ นะครับคือดับไปแค่สองดวง นะฮะแต่แต่ยังไม่เคยใช้ใช้ใช้จนหมดนะ อืมก็ต้องลองดูแต่ผมคิดว่าตัวเนี้ยโอเคเลยอ่ะชอบ เนี่ยพอเรากดมันก็คือจะวนโหมด กดหนึ่งที่ เป็นไฟฉายกดอีกหนึ่งที่ เป็นตะเกียงตะเกียงอันนี้คือเต็ม นะครับกดอีกหนึ่งที่ ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งเป็นการเบาไฟของตะเกียงมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็กดอีกทีก็คือปิด นะครับทีนี้ขาเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นๆเนี่ยที่ที่มันเป็นสเปคราคาใกล้ๆกันเนี่ย ขาตัวนี้อาจจะแถมมาให้เนี่ยค่อนข้างเล็กนิดนึง นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วว่าผมคิดว่า เฮ้ยมันแข็งแรงอ่ะมันมันมันแข็งแรงมันค่อนข้างแข็งแรงเลยอ่ะอืมถึงมันจะเล็กแต่มันแข็งแรงนะครับ เนี่ยมันมันมันแข็งแรง มันแข็งแรงเนี่ยมันมันมันไม่น่าจะลมพัดไม่น่าจะล้มมั้งครับเพราะว่า มันโอเคขามันไม่ได้ไม่ได้งอกแงกอะไรขนาดนั้น นะทีนี้วิธีการใส่หมวกของมันเนี่ยมันก็จะมีล็อก นะครับมีล็อกมีล็อกตรงเนี้ยมันก็คือเข้ากับ เข้ากับไอตัวที่แขวนของมันแล้วก็ใส่ให้มันตรงใส่เข้าไปแค่นั้นแหละ นะครับก็เอาไปแขวนได้ นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันทำท่าเหมือนจะหลุดไอไอหมวกเนี่ยมันจะหลุดง่ายเห็นไหมผมก็จะมีเทคนิคของผมเองนะของผมเองนะเขาไม่ได้สอนมานะผมผมก็ลองดู เทคนิคของของผมก็คือถ้าถ้าเป็นกรณีในกรณีที่ที่เรา ใช้บนโต๊ะนะผมก็จะพับอันนี้มันลงแค่นั้นแหละมันก็จะล็อกแล้วทีเนี้ยมันก็จะค่อนข้างแน่นนะ เฮ้ยมันโอเค เนี่ย คุณก็ใช้ไปเห็นไหมเนี่ยขนาดที่อยู่บนขาเนี่ยผมกดเนี่ย เอ่อขาเนี่ยมันไม่มีแหกไม่มีอะไรออกไป นะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการใส่หมวกเรียบร้อย นะครับแสงค่อนข้างโอเคเลยสำหรับ ไปแคมปิ้งนะจริงๆอ่ะมันไม่ต้องแคมปิ้งก็ได้นะผมเอาไว้ใช้ตอน ตอนไว้ใช้ในบ้านอ่ะบางทีก็หาของไม่เจอบ้างบางทีก๊อกน้ำรั่วบ้างอะไรบ้างมันต้องมุดใต้ซิงค์อ่ะผมก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นหลักเลยซึ่งผมโอเคมาก นะ West Biking ลองดูผมแปะลิงก์ไว้ นะ บอกแล้วว่าดี เชื่อกู นะครับลองดู